ครับ สวัสดีครับ ผม พี่โชคนาสวนครับ channel พี่โชคนาสวน YouTube มา <laughs> พูดผิดครับ พอดีวันนี้ แฟนออกมาช่วย พี่สะใภ้เขา ย้ายข้าวจากในนา จะมาไว้ข้างบนเพื่อจะไปที่บ้านของพี่พี่สะใภ้ของเขา แต่ทีนี้ฝนวันนี้มัน นึกขึ้นเลยมันตก เยอะไม่อยากหยุดเลยอะ แล้วก็ทำให้ข้าว เปียกด้วย เนี่ย ปัญหามันคืออย่างเงี้ยแหละเสียหาย แต่แต่ตัวผมก็ยังว่านะครับ คนพิการก็ต้องต้องหลบฝนเนาะอยู่ บนรถเนี่ยครับตอนใส่ซาเล้งกันนะครับมาแล้วครับเข้ามา ใส่ข้าวก็มาแล้วนะครับ ตกมากเลย ถ้าตกหยุดก็ยังดี ทำงานสะดวกเสร็จไว อ่าตอนนี้พี่พี่สะใภ้เขาเดินไปแล้วแต่ แฟนผมยังไม่มานะครับ มันทำอะไรก็ลำบากเวลาฝนตกมาแล้วเนี่ย ดูบรรยากาศ เถียงนานะครับ ชุ่มฉ่ำไปหมด ดีสำหรับต้นไม้ อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าจังหวัดอื่นฝนจะตกเหมือนที่ โพนพิสัยหนองคายบ้างเปล่าครับ แต่ที่เนี่ย ตกครับ โอ้ยตกดีจังเลยเสียง เจ้าหมาก็ ไม่กลัวฝนเลยเหมือนกัน เดินสบาย ตกเริ่มแรงนะครับแรง แรงขึ้นแรงขึ้นจะไม่ดีนะครับคน คนทำงานนี่ครับ จะเปียกด้วย เดี๋ยวจะเป็นไข้ได้อีกนะ เขาไม่มาถ้ามาก็จะอยากจะบอกให้หยุดซะก่อนไม่งั้นเดี๋ยว เป็นไข้ อันนี้ฝนตกแรงนะครับนี้ ผมหยุด คลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้มีเพื่อนมี มีเพื่อนคุยเพื่อน ทักกันมั่ง เพราะอยู่คนเดียวมันก็เหงากันอยากให้คนช่วยทักช่วยแชร์จะได้มี เพื่อนเยอะๆนะครับ ตอนนี้ ถามว่าเพื่อนเยอะไหม ก็ บอกความตรงครับ ไม่เยอะ อยากจะมีเพื่อนเยอะๆบ้างครับ ครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ ให้มานะครับติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ